Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู กล้วยแขกนะคะ แต่ว่ากล้วยแขกวันนี้เราไม่ได้ใช้กล้วยน้ำว้านะคะ พอดีเราได้กล้วยหอมมานะคะ จากต้นที่บ้านเราเองนะคะ เราก็จะนำมาใช้ ประยุกต์เป็นกล้วยทอดนะคะ ในวันนี้นะคะว่ามันจะเป็น กล้วยทอดได้ไหมนะคะ เพราะมันเป็นกล้วยหอมนะคะ ค่ะ เราก็ไปดูวัตถุดิบในการใช้ทำนะคะ หนึ่งก็จะมีกล้วยหอมเนี่ยนะคะ เราไม่ได้ใช้ที่มันสุก เราก็ใช้แค่มันกำลังห่ามๆนะคะ นี่นะคะ กล้วยนะคะ แล้วก็ มี มะพร้าวนะคะ มะพร้าวขูด มะพร้าวทึนทึกนะคะ แล้วก็เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าอันนี้เนี่ยคือเราเอาข้าวไปแช่แล้วเราก็โม่เอาไว้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ นะคะแล้วก็ได้ น้ำแป้งมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ เป็นผงนะคะ เป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีแป้งทอดกรอบ แป้งสาลีนะคะ ก็น้ำตาลนะคะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำใบเตยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไว้แต่งกลิ่นนะคะ แต่งกลิ่นนิดนึง แล้วก็จะมี งานะคะ นี่งา จะใส่งาลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ใช้ผงฟูนะ ลงไปด้วย แล้วก็เอาเกลือ มีตัดเกลือด้วยนะคะพอดีเกลือเราไม่ตั้งโชว์ตรงนี้นะคะ เราใช้เกลือตัดเกลือนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใช้เกลือตอนที่ตั้งน้ำมันด้วยนะคะ ก็มีเกลือค่ะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่พิเศษก็คือ เป็น แป้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา พิสูจน์กันว่าแป้งเนี่ยคือสูตรโบราณนะคะ ตอนที่ ยายทำ กล้วยแขกทอดเนี่ยนะ ใช้แป้งก็คือแป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะ เอาข้าวเจ้าเนี่ยไปแช่แล้วก็มาโม่นะคะ โม่มีโม่หินสมัยโบราณเนี่ยนะคะ เราก็เป็นคนโม่เสร็จแล้วก็จะได้น้ำแป้งออกมาประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปผสมนะคะเขาก็จะมีผสมส่วนผสมของเขา ก็ใส่ลงไปแล้วก็ไปทอดกรอบอร่อยมากแต่วันนี้เราจะทำ ตามฉบับเดิมไม่รู้ว่าจะกรอบอร่อยหรือเปล่านะคะก็ไปตามดูนะคะเพื่อนๆติดตามชม ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการผสมแป้งกันก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ เป็นว่าตอนนี้เราก็จะตวงแป้งก่อนแล้วนะคะ ใส่เนื้อแป้งลงไปเนื้อแป้งข้าวเจ้านะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไป ประมาณ1ถ้วยนะคะ นี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ละลายให้ทั่วนะคะ ละลายแป้งให้ทั่วนะคะ เติมไป แล้วเราก็จะใส่ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวเราก็ใส่ลงไป คราวนี้เราจะคลุกเคล้า ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูนะคะ ใส่ผงฟูลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อน ผงฟู1ช้อน ใส่ไป แล้วก็ มีน้ำใบเตยใส่น้ำใบเตยนะคะนี่นะคะ เพื่อแต่งกลิ่นเฉยๆนะคะเพื่อนๆแต่งให้กลิ่นหอมๆ ค่ะแล้วก็จะใส่น้ำใบเตยลงไป ประมาณนี้เอาประมาณนี้ แล้วเราก็มิกผสมแป้งให้เข้ากันเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราก็จะทิ้งแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลครึ่งถ้วยใส่ไป เราอาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะเพื่อนเพราะว่ากล้วยเราเป็นกล้วยที่ มันยังห่ามอยู่นะคะไม่ใช่กล้วยสุก ให้ออกรสหวานนิดนึง ก็ ละลายน้ำตาล ลืมงานะคะงาแล้วก็งา ใส่ไป ใส่งาไป นี่ค่ะเพื่อนๆแป้งที่เราผสมเอาไว้นะคะก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะข้นๆนะคะที่เราทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้เราก็เพิ่มเนื้อมะพร้าวกับถั่วลิสงลงไปนะคะ นี่นะคะ เราไปดู ว่าเราจะทอดออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ มือใหม่นะคะมือแม่ค้าคนใหม่ไปเลยค่ะตอนนี้เราตั้งกระทะไว้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลอง ใช้น้ำมันประมาณนี้นะคะแล้วก็ รอ น้ำมันให้ร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะลองทอดดู กล้วยลงไปเลย โอเค ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะ นี่ค่ะกล้วยทอดนะคะ กระทะแรกนะคะเป็นกระทะแรกเราก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อาหารนะคะน่ารับทานไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆติดตามชมนะคะว่าเราจะมีอะไร เมนูพิเศษอะไรมานำเสนอเพื่อนๆก็ไว้เจอกันค่ะ